พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีและคณะลงพื้นที่ปฏิบัติราชการณคลองส่งน้ำและบำรุงรักษาบางบาล อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พลเอกประวิตรได้มอบนโยบายที่สำคัญเร่งด่วน เนื่องจากสถานการณ์น้ำในขณะนี้ยังมีความน่าเป็นห่วงจากสภาวะฝนตกหนักต่อเนื่อง โดยได้กำชับกอนช.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ให้เร่งรัด10มาตรการรับมือฤดูฝนอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะพื้นที่บางบาลและบางไทรซึ่งเป็นพื้นที่น้ำท่วมน้ำหลากซ้ำซากและอยู่ระหว่างการแก้ไขปัญหาบริเวณคลองระบายน้ำหลากบางบาลบางไทรรวมทั้งเน้นย้ำให้ทุกหน่วยราชการบูรณาการทำงานอย่างจริงจังทั้งในส่วนของจังหวัดและท้องถิ่นร่วมกับกอนช.เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำอย่างครอบคลุมทุกมิติอย่างยั่งยืนจากนั้นพลเอกประวิตรและคณะได้เดินทางต่อไปยังประตูระบายน้ำปากคลองบางบาลซึ่งทำหน้าที่รับน้ำหลากเข้าพื้นที่ที่เตรียมไว้และได้เดินทางไปพบปะกับชาวบ้านเพื่อเยี่ยมเยียนและขอบคุณที่ให้ความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำผมธิดาทิพยานนท์รายงานค่ะ